หัวเข่า
อ่านนั่นสิคะ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ
เฝ้าไข้
เฝ้าไข้
ห่อผ้า
ห่อผ้า
เขาใส่เสื้อสีดำไปป่าไผ่
เขาใส่เสื้อสีดำไปป่าไผ่
โอ้เก่งจังเลย
ปู่เอาแส้ให้สุดาดู
ได้ไหม ปู่เอาแส้ให้สุดาดู เอาสั้นๆกันก็ได้ลูก
คอควาย คอคอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุฬา ฮอนกฮูก
ออ่าง พ่อออ่าง
อยู่ไหนออ่าง ไม่มีอันนี้เป็นอักษรอะไร ผันวรรณยุกต์ได้สามเสียงอันนี้เป็นอักษรอะไรเนี่ยอักษรตาม
คูคู คู
อ่านด้วย
คู่
คู่
เทา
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 คู่
คู่
เท่า
เท่า
อ่า
คู
หู
คู่
เท้า
เท้า
เก่งจังค่ะ
เท้า
เท้า
ล้อ
ล้อ
เท
เท
ไม้
ไม้
ชู
ชู
เวที
เวที
มูลี่ มูลี่
ผู้รี
ไรนา
ไร่นา
ไม้เท้า
ไม้เท้า
เธอถือไม้เท้าและแส้ไปให้ปู่ ในเล้ามีไก่สี่ตัวและไข่ห้าใบ เธอถือไม้เท้าและแส้ไปให้ปู่
อ่านได้ไหม
หม้อ หลอ
อ่านดูสิลูก
หมี่
หมี
ไหล
ไหล
หมู
หมู
เหลา
เหลา
หน่อไม้
หน่อไม้
ผ้าไหม
ผ้าไหม
หนูนา
หนูนา
เมาเหล้า
เมาเหล้า
หนูนาหนีหมีไปเจอหมูป่าที่หน้ากอไผ่
อืม
หนูนาหนีหมีไปเจอหมูป่าที่หน้ากอไผ่
อ่านได้ไหมหนูนา
ห้า
อะไรนะ หนีหมี
หนูนาหนีหมีไปเจอหมูป่าที่หน้ากอไผ่ ในหม้อใบใหญ่มีหน่อไม้เหลือเฟือ อาน่า